สวัสดีค่ะมาดูโอลิเวอร์ถ่ายรูปเลโก้ตุ๊กตาตุนเลโก้ขายในอีเบย์แล้วเขาก็ไปใส่ถุงไว้ขึ้นถุงคก็ก็จะเขียนใบว่ะ รหัสอะไรราคาเท่าไรเนาะเนี่ยจะได้จะได้หาถูกเวลาคนสื่อเนาะแ,บบนแล้วก็ไปลงในอีพีที่สื่อกันมันนั่นเนี่ยสื่อมาเก้าเก้าสิบยูโรเนาะเก้าสิบยูโรก็ไล่ไล่ลอยตัวอยู่ลูกก็บอกเราต่ลืม โอ้ตัวน,นี้ห้าลล<ม>ยูโร,รกว่าเลยหรอลูกโอ้ห้ายูโรห้าสิบเซนเลโกะอะไรลูกซห้าย,ายูโรห้าสิบเดี๋ยวพาไปดูดิ่เขาจัดอยู่เนาะ หัวหัวแล้วเขาก็เอาไปต่อกันหัวพักไปใส่แขนใส่ขาจ้ะนี่ที่ทำงานลูกจากห้องนั่งเล่นกลายเป็นที่ทำงานเนาะเขาก็จะต่ออยู่ตรงนี้เลยของก็จะเต็ม นาะนี่นี่นี่ที่ทำกันบันนันเนาะตัวนี่เขามาใส่ถุงก็เขียนใบใส่ถุงเขียนละค่ะอยู่ไปตัวแหละนี่เหรอใครในอีพีจ้ะนี่ก็กใส่เสื้อใส่กางเกงใส่หมวกให้ เนาะแล้วเขาก็เขียนรหัสเขียนราคาจ้ะเนาะที่เขาก็ใส่กลงแล้วเขาก็เขียนแล้วใเวลาคนสื่อจะได้หาง่ายๆเนาะในเหมือนกันเขาแยกไงแยกกลุ่มเลยเขาจะเขียนนี่เนาะ แยกกลุ่มเอาไหวนี่นี่ก็หัวนี่เขาจะเอามาไว้ไก่กันจะได้ดูว่าเออมีกี่หัวกี่นั่นเนะเาะแล้วก็หาง,ง่ายจ้ะเนาะนี่จะได้หาง่ายๆจ้ะตัวมันมีหัวมีแต่ตัวมีมีแต่เสื้อผ้าน่ะก็ขายก็ขายได้จ้ะเนาะ เมื่อกี้เขาทำอยู่แต่เขาเอาไปเก็บแล้วเ <c oughs> นาะแบบมีแต่เสือนะ้อน่ะเนาะเขากอขายจ้ะบางตัวมีเสื้อกับกางเกงแต่ไม่มีหัวอย่างงี้เนาะบางตัวมีตะหมวกบางตัวก็มีแต่หน้าย่างไงเขาก็ขายได้จ้ะเนาะโอเค okay, จ้ะพาดูหลายอรอบเลยเนาะในกก่เดี๋ยววันหลังพาดูอีกจ้ะปะเขาทำอะไรมั่งสวัสดีจ้า สั่งได้เด้อจะ้ะอยากได้ตัวไหนสั่งได้จะหาให้ได้จาะคงชิ้นส่วนกว็หาให้ได้จะ้ะ